อยู่กับเอลินและพี่อาร์นะคะในช่วงที่ สอง ของรายการ MIE Mobile ก็ช่วงนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับ
วันนี้พี่อาร์ตมีโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนที่คิดว่าน่าสนใจที่อยากจะมารีวิวคะ
ตอนนี้วันนี้เราหยิบยกตัว Sony Xperia Arc S นะครับของ Sony Ericsson นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับเปิดกล่องมาปุ๊บก็จะเจอเครื่องสีขาว
ความน่าสนใจยังไงเนี่ย หนึ่งอลินเห็นก่อนความบางเขามีความบางอยู่นะ
สวยงาม บางมากครับ นึกถึงนึกถึงทีวีสมัยนี้เลยครับว่ายิ่งทำยิ่งบางยิ่งทำยิ่งบาง
บางขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ตัวนี้นะครับเป็น Xperia Arc S นะครับเป็นรุ่นน่าสนใจตรงไหนบ้างหนึ่ง
ค่ะ
เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่ใช้ชื่อว่า Sony Ericsson
อ๋อ
ตอนนี้เหลือแค่ Sony เฉยๆแล้วครับ
เอาเหรอคะ
ต่อจากนี้ไปจะเหลือแต่ Sony เฉยๆเพราะ Ericsson ไม่มีแล้ว
อ๋ออ๋อนี่เพิ่งรู้เหมือนกัน
มันจะเป็นรุ่นเขาเรียกว่าเป็น item ที่ต้องสะสม
โอ้โหเป็น rare item
ใช่แหละ item เพราะว่ามันจะไม่มีที่นี่อีกต่อไปในบนโลกนี้
อ่า
นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็นมือถือสมาร์ทโฟนของ Sony นะครับ ด้วยการประกอบการออกแบบการใช้สิ่งที่ดีเยี่ยมกับราคาที่ใกล้มือเอื้อมถึงมากแน่นอนนะครับ
พูดโชว์มาแบบจนอยากจะถามราคาก่อนเลยก่อนที่จะรู้อย่างอื่นเลยอ่ะ
ยางเราอุบไว้ตอนท้ายเบรกเขาราคาเท่าไหร่
โอ้โหอย่างนี้ต้องมาฟังก่อนมาฟังคุณสมบัติของเขาก่อนเออ
โอเค ได้เลย โอเค ก่อนอื่นเราดูที่ก่อน ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ในกล่องเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอกับแน่นอนนะครับ สายชาร์จและสาย sync
ค่ะ
สมัยนี้นะครับ เพื่อลดโลกร้อนนะครับ ก็จะเหลือสายแค่เส้นเดียว จะชาร์จไฟมากก็จะมีปลั๊กมาให้
อืม ค่ะ
ก็แค่เอาปลั๊กนะครับ เสียบกับสาย Data แล้วก็เสียบไฟบ้านชาร์จได้เลยใช่แล้ว
นะคะ
แล้วก็จะมีหูฟังให้นะครับก็
อือหือ
พร้อมปุ่มรับสายเข้านะครับ แล้วก็วางสายนะครับก็จะมีคู่มือซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีคู่มือ
เราคงไม่อ่าน เพราะเรามีรายการ MIE Mobile เป็นเพื่อนของคุณ โอเคแล้วกลับมาดูที่ตัวเครื่องตัวเครื่องนะครับ
มาอย่างงั้นมาฟังเราตอนนี้ดีกว่า
ตัวเครื่อง
ค่ะ
ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเอ่อ Arc S นะครับเป็นรุ่นต่อยอดจาก Xperia Arc
อือหือ
ซึ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็
ค่ะ
ตัวนั้นเนี่ยหยุดสายการการผลิตไปแล้วเปลี่ยนเป็น Arc S
อ๋อก็คือพัฒนาเพิ่มขึ้นขึ้น
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เริ่มด้วย ซี พี ยู
ค่ะ
นะครับ ตัว Arc ตัวเดิมเนี่ยนะครับ ซี พี ยู เป็น Single Core หรือว่า ซี พี ยู ตัวเดียว
อือหือ
ความเร็วอยู่ที่หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับ feedback จากผู้ใช้งานว่ามันมัน out trend แล้วก็มันมันไม่แรงสะใจ
อ๋อ
ผู้บริโภค
ค่ะ
Sony ตัดสินใจออกรุ่นต่อยอดคือ Arc S นะ ครับ
Arc S ความเร็วต่างกันแค่ไหนคะ
ปรับ ซี พี ยู ใหม่เป็น หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์
อืม
ไปยังเป็น Single Core หรือ Core เดียวเหมือนเดิม กล้องหลังนะครับ แปดจุดหนึ่ง ล้านพิกเซล
ค่ะ
นะครับ หน้าจอ สี่จุดสอง นิ้วนะครับ มากับเเขาเรียกว่าเอกสิทธิ์เฉพาะของของ Sony ก็คือ
อืม
Bravia Engine
อ๋อ
นึกถึงทีวีใช่ไหมครับทีวีจะเป็นทีวี
ค่ะ
Sony Bravia
แล้วก็ตอนนี้ก็ย่อขนาดลง
อันนี้ก็จะเป็น กลายเป็น Mobile Bravia Engine
อย่างนี้ความชัดเขาก็มีความชัดมีความละเอียดเหมือนดูทีวี
เอ่อถูกต้องครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นเป็นโปรแกรมตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์เสริมนะครับ ตัว Bravia เนี่ยเอ่อที่จะคอยปรับแสงปรับสมดุลภาพปรับการเคลื่อนไหวให้มันดู
ค่ะ
smooth และเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
ทำให้การดูหนังฟังเพลงหรือว่าการเล่นเกมบนเอ่อ Arc S นะครับได้ความ smooth และสบายตา อันนี้กล้องแน่นอน
กล้องของเขานี่มีความละเอียดความชัดมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่แปดจุดห้าพิกเซลนะครับ ตัวนี้มากับเอ่อเลนส์ Mobile Exmor R นะครับจะเป็นเลนส์ที่ใช้รูรับแสงนะครับ
อืม ค่ะ
ดีให้ความคมชัดสูงนะครับ
ค่ะ
ด้วยกล้องขนาดแปดล้านพิกเซลเนี่ยรูปออกมาค่อนข้างใหญ่
อ๋อเขามีกล้องหน้าไหมคะ
แล้วก็สะใจปริ้นได้เลยส่วนหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆก็คือว่าทาง Sony Ericsson เนี่ยตัดกล้องหน้าทิ้งไป
และความยากง่ายในการใช้งานของเขาล่ะคะ
การใช้งานแน่นอนครับเมื่อเป็น Android นะครับเป็น Open Source Platform ก็การใช้งานง่ายนะครับเราดูตัวเครื่องด้านนอกนะครับ
อืม
จะเห็นว่าจะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มนะน้องเอลิน
อือฮึ
ก็จะมีปุ่ม Back ปุ่ม Escape เป็นลูกลูกศรวิ่งกลับ
ค่ะ อ่าแล้วก็ปุ่ม Home
ปุ่มบ้านในปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มอีกปุ่มคือปุ่มเมนู
เป็นโมเนลอ๋อ
นะครับก็การใช้งานก็ค่อนข้างง่าย
สามปุ่มเท่านั้น
สาม ปุ่มนี้แน่นอน แล้วก็จะมีปุ่มที่อยู่บนบนบน touch screen ให้เราเลือกใช้
ค่ะ อ่า
ซึ่งด้วย touch screen ความกว้างเอ่อ
อ่าฮะ
สี่จุดสอง เอ่อนิ้วเนี่ยค่อนข้างใหญ่
ซึ่งหน้าจอเขาดูดูกว้าง
ดูกว้างกับตัวเครื่องที่บางๆแบบนี้
นะคะ อ่า
มัน work มากๆครับ แล้วก็
โอ้โหปกติเนี่ยซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเนี่ยนะคะอย่างเงี้ยลินคิดว่ามันสองหมื่นแต่นี่แค่หมื่นสอง
ถูกต้องครับ
โอ้โหพี่อาร์ตคะอย่างงั้นต้องต่อหน่อยค่ะว่าข้อดีเนี่ยของเขาคืออะไรอีกบ้าง
มีแล้วสักสักสองวันให้พี่ไหมพี่จะอธิบายเจียให้ละเอียดเลยดีไหม
<laughs> พี่เดี๋ยวให้สองนาทีค่ะตัว
<laughs> ตายแล้ว โอเค งั้นเราแบบรวบรัดตัดตอน
ค่ะ
จุดเด่นจุดหนึ่งของ Sony Ericsson ตัวนี้นะครับเอ่อตระกูล Sony ทั้งหมดเนี่ยจะมี ยู ไอ หรือว่าหน้า User Interface
อือฮึ
ซึ่งน้องจะเห็นว่ามันจะไม่เหมือนชาวบ้าน มันจะไม่ใช่เอ่อหน้าการใช้งาน
ยังไง
Android ปกติ
ค่ะ
แต่เขาจะมีเขาเรียกว่า ยู ไอ หรือ User Interface เนี่ยครอบลงไป
อ๋
เมนูต่างๆ
อ
ไอคอนต่างๆนะครับ การเล่นงานต่างๆเนี่ยจะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของของ Sony
เขาเรียกว่าจะมีลูกเล่นเสริมเข้าไป
อ่าใช่ครับ ซึ่งตัวเนี้ยเอ่อหลักๆบนหน้า Home นะครับ
ค่ะ
Android ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสามารถ add widget เพิ่มได้
อืมอ๋อแล้วในส่วนของวิดีโอของเขาล่ะคะ
วิดีโอก็นิดนึงตรงที่ว่ามันเป็น Single Core นะครับ
ค่ะ
ซี พี ยู มันเป็นแกนเดี่ยวนะครับที่ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ฉะนั้นมันถ่ายวิดีโอได้แค่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับไอตัวเลขทุกคนช่างนะครับจำว่า
ค่ะ
เอช ดี ธรรมดา
อือฮึ
มันจะมี Full เอช ดี อีกรุ่นหนึ่ง
<laughs>
ซึ่งจริงๆแล้ว เอช ดี ธรรมดาเนี่ยถ้าออกทีวีนะครับผมเคย test ไป ห้าสิบ นิ้ว
อือฮึ
ก็ภาพก็ไม่แตกแต่อย่างใดก็คือปกติ
ค่ะ
เอช ดี ถือว่าพอแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ยจะถือขนาด Blu-ray
โอ้โหมันก็จะมี
ไฟล์ก็จะใหญ่ไปด้วยแต่โดยปกติเอ่อที่พี่เคยทำมาก็คือถ่ายแต่ก็ต้องมานั่งย่อไฟล์ครับ
อ่ะฮะ ทุกครั้งค่ะเวลาถ่ายรูปทุกนี้ทุกวันนี้ลิก็เป็นอยู่
มันเปลืองความจุ อ่าถ่ายรูปกล้องแปดล้านสิบสองล้านปุ๊บย่อ
เวลาเอาเข้าคอมพิวเตอร์ ย่อ resize resize
อ่าถูก ถูกครับเพราะไม่งั้นการเปิดรูปบนมือถือเนี่ยมันทำให้มันมันเรียกขึ้นมายากเพราะรูปมันใหญ่
ตลอดเวลา อือฮะ อือฮะ
นั่นแหละครับโอเคการถ่ายวิดีโอเขาเนี่ยมี Image Stabilization ซึ่งดีมากๆ
ค่ะ
แต่ดีมากน้อยยังไงก็ตามเนี่ยอยากให้น้องๆทางบ้านหรือเพื่อนๆทางบ้านนะครับน้องเอลินก็ตามเนี่ยไปลองจับของจริงดู
ค่ะ นะคะ ถือว่าใครที่มี Sony Ericsson Arc รุ่นเดิมอยู่แล้ว ก็ยังใช้รุ่นเดิมได้อยู่
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น
ไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็น Arc S แต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยมี
ใช่
Arc S ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
มากมายครับ ฟังก์ชันแบบนี้ครบเครื่องแบบนี้อยากรู้ไหมครับราคาเท่าไหร่
อยากรู้
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นที่เรียกว่าราคาเนี้ยหาไม่ได้อีกแล้ว
หนึ่งหมื่นสอง
ใช่
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมใช้เนี่ยนึกว่าสองหมื่น
ถูกต้อง
แค่หมื่นสอง
ดีไซน์นะครับ คุณภาพงานประกอบ แล้วก็คุณสมบัติสปงสเปคนี่กินขาดระดับเทพ
โอ้โห
แต่เป็นเทพราคา
อืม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 
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งตอนนี้นะครับ หลังจาก Sony Ericsson ปรับราคาลงมาแล้วนะครับ
ชัดจริง
ของขาดตลาดอย่างรุนแรง
อ๋อเหรอคะ
เทปเราจะออกรายการน่าจะต้นเดือนมีนามั้งครับ
ค่ะ
จากข่าววงในนะครับ แจ้งมาว่าตัวนี้ของจะเข้าอีกครั้งในประเทศไทยประมาณกลางเดือนมีนา
ก็น่าจะมาใกล้ๆมาแล้วล่ะ
ใครๆมาแล้วครับ
เรียกร้องกันเยอะๆค่ะ จะได้มาไวๆ
ใช่ก็เพื่อนๆน้องๆทางบ้านนะครับ สามารถไปสอบถามได้ตามร้านบานาไอทีช็อปหรือสตาฟนะครับทั่วไปแล้วก็น่าจะมาแล้วครับ
ค่ะ
หมื่นสองพันเก้าร้อย
อือฮึเรียกว่าคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะถ้าคุณเป็นคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะแล้วก็อยากมีสมาร์ทโฟนที่รู้สึกว่า
ใช่ครับ
in trend นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นสมาร์ทโฟนในราคาเบาๆ และทำได้ทุกอย่าง
และแต่ครบแต่ครบเครื่องใช่
ครบเครื่องนี่เลยค่ะ ถ้าอยากได้ตอนนี้นะคะ Banana ไอ ที ไปเลย
ใช่ครับไปดู
ไปช้อปปิ้งได้เลย น่าจะน่าจะมานะตั้งสักสักปลายๆเนาะมีนา
น่าจะมาประมาณกลางกลางหรือถึงถึงปลายเดือนมีนาครับของจะเข้าก็ลองดูอีกทีนึงครับตอนนี้ของขาดตลาดอยู่นะครับ
นะ อืมนะคะ จ้า ก็มาอัปเดตกันนะคะแต่ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะในเบรกที่สองของเรานะคะ เบรกต่อไปจะมีการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทัชสกรีน
ถูกต้อง
อ่าทัชสกรีนจะมีความน่าสนใจยังไงช่วงหน้าค่ะ
แล้วเจอกันครับ